สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลที่คุณผู้ฟังส่งมากันนะครับ เรื่องผักชีฝรั่ง คือผักที่หลายคนก็คุ้นๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็แบบแค่โรยหน้าลาบ โรยต้มแซบอะไรแบบนั้น แต่พอได้ดูข้อมูลเอ่อทั้งการใช้แบบพื้นบ้าน ทั้งงานวิจัย มันมีอะไรมากกว่ากลิ่นฉุนๆที่เราคุ้นเคยเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่พืชผักใกล้ตัวแบบเนี้ยพอมาดูในมุมสุขภาพจริง ๆ จังๆ กลับมีข้อมูลน่าทึ่งซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นต้องย้ำนิดหนึ่ง อันนี้คือผักชีฝรั่งหรือ Culantro นะครับ ไม่ใช่ผักชีหรือ cilantro ที่ใบเล็กๆ กลิ่นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ คนละตัวกันนะคะ
ครับ ตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ Eryngium foetidum จริง ๆ มาจากอเมริกากลางนู้นแหละ แต่บ้านเราปลูกกันเยอะมาก ลักษณะก็ใบยาวๆ เขียวเข้มๆ ขอบหยักๆ หน่อย
ค่ะ ที่สำคัญคือกลิ่นเนาะ กลิ่นเขาจะแรงเฉพาะตัว
ใช่เลยครับ ที่อีสานเรียกว่าผักหอมหรือหอมปิ่นนะครับ ใส่ลาบก้อยต้มแซบนี่ขาดไม่ได้เลย
ซึ่งกลิ่นที่ว่าฉุนๆ แรงๆ นี่แหละค่ะเอ่อมันมาจากน้ำมันหอมระเหย ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับสรรพคุณที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละค่ะ เหมือนเป็นตัวบอกใบ้ว่ามีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่แค่กลิ่นเฉยๆ
ค่ะ
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่ได้มาสรรพคุณแรก ๆ เลยที่เด่นมากคือช่วยย่อย ขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ อันนี้ก็คือน้ำมันหอมระเหยที่ว่าเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ น้ำมันพวกนี้มันมีฤทธิ์เอ่อกระตุ้นระบบย่อย ช่วยลดแก๊สในกระเพาะลำไส้ทำให้รู้สึกสบายท้องขึ้นค่ะ
ครับครับ
แล้วก็มีอีกอย่างคือมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามองกว้างๆก็เหมือนช่วยร่างกายระบายของเสียทางหนึ่ง
อ่า เป็นการดีท็อกซ์แบบธรรมชาตินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ช่วยล้างพิษตามกลไกธรรมชาติ
น่าสนใจครับ จากเรื่องท้องไส้ขยับมาเรื่องที่ดูใหญ่ขึ้นหน่อยอย่างลดความดันโลหิต อันนี้ข้อมูลบอกว่ามีงานวิจัยบางชิ้น ชี้ว่ามันช่วยคลายหลอดเลือดได้ด้วยเหรอครับ
มีรายงานอยู่ค่ะ พบว่าสารบางตัวในผักชีฝรั่งเนี่ยออกฤทธิ์คล้ายๆ ยาบางตัวที่ช่วยให้ผนังหลอดเลือดมันเอ่อผ่อนคลายลงนิดหน่อย
ครับ
เลือดก็จะไหลเวียนสะดวกขึ้น แต่แน่นอนนะคะว่าต้องมองเป็นส่วนเสริมเท่านั้น การคุมความดันจริง ๆ ต้องดูองค์รวม ทั้งอาหาร การออกกำลังกาย ไม่ใช่ครึ่งผักชีฝรั่งอย่างเดียว
เข้าใจครับก็คือเป็นตัวช่วยเสริมได้
ใช่ค่ะ อย่างข้อมูลจากมมหาสารคามที่ทดลองในหนู ก็สนับสนุนเรื่องนี้นะคะ แต่ก็ยังเป็นการศึกษาเบื้องต้นอยู่
ครับผม แล้วก็ยังมีประเด็นคือต้านการอักเสบกับเสริมภูมิคุ้มกัน อันนี้เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์แล้วก็มีวิตามินซีด้วย
ใช่ค่ะ พวกฟลาโวนอยด์นี่เป็นสารพฤกษเคมีที่สำคัญเลย ช่วยปกป้องเซลล์เราจากอนุมูลอิสระ
ซึ่งอนุมูลอิสระนี้ตัวร้ายเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกับการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็โรคต่างๆ เยอะแยะไปหมด การได้รับสารต้านบุญนุอิสระจึงสำคัญ ส่วนวิตามินซีก็แน่นอนช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันโดยตรง
โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในผักกลิ่นฉุนๆนี่มีกลไกซับซ้อนขนาดนี้ คือผมเองก็กินบ่อยนะในลาบ แต่ไม่คือรู้ลึกขนาดนี้เลย
สิ่งที่น่าทึ่งของสมุนไพรพื้นบ้านก็แบบนี้แหละค่ะ คือมักจะมีกลไกหลายอย่างทำงานร่วมกัน
แสดงว่าภูมิปัญญาโบราณที่เขาใช้กันมานานอย่างในฟิลิปปินส์ คิวบา หรือแม้แต่ในไทยเองที่ใช้แก้ไอ แก้ไข้ ขับเสมหะ พวกนี้ก็น่าจะมีพื้นฐานจากสรรพคุณเหล่านี้ด้วยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมาก อย่างงานวิจัยใน Journal of Ethnopharmacology ก็ยืนยันฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบทุกนี้ด้วย
อ๋อ มีงานวิจัยรองรับด้วย
ค่ะ แม้ส่วนใหญ่จะเป็นการทดลองในหลอดทดลองหรือในสัตว์ทดลองนะคะ แต่มันก็ช่วยยืนยันได้ว่าสิ่งที่คนสมัยก่อนสังเกตเห็นแล้วนำมาใช้ประโยชน์เนี่ย มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังจริง
ชัดเจนเลยครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์จากผักชีฝรั่งเต็มๆ ควรกินหรือใช้ยังไงดีครับ แบบไหนดีที่สุด
ๆ วิธีที่ง่ายแล้วก็เอ่อได้คุณค่าทางสารอาหารดีที่สุด ก็น่าจะเป็นการทานสดๆนะคะ
ทานสดๆเลย
ค่ะ ใส่ในยำในลาบก้อย หรือจะโรยหน้าต้มจืดตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ ความร้อนจะได้ไม่ทำลายวิตามินหรือสารสำคัญไปมากนัก
อ๋อ ไม่ควรเอาไปต้มจนเปื่อย
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะต้มเป็นน้ำสมุนไพรดื่ม ก็อาจจะช่วยเรื่องขับลม ขับปัสสาวะได้ แต่ก็ไม่ควรต้มนานเกินไป หรือแบบพื้นบ้านมากๆ ก็คือตำแล้วพอกแก้ปวดบวมแมลงกัดต่อยก็มีค่ะ
ครับครับ แล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมครับสำหรับผักชีฝรั่ง
มีแน่นอนค่ะ ประเด็นนี้ก็สำคัญ คืออย่างแรกเลยกลิ่นเขาแรงเนอะ คนที่ไม่ชอบหรือไม่คุ้นก็อาจจะต้องเริ่มน้อยๆก่อน
ครับ อันนี้เข้าใจได้
ค่ะ อย่างที่สองคือในผักชีฝรั่งเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อออกซาเลตอยู่บ้าง
ออกซาเลต
ค่ะ สารตัวนี้ถ้าคนที่มีแนวโน้มจะเป็นนิ่วในไตง่ายได้รับมากไป มันอาจจะไปจับกับแคลเซียมก่อเป็นนิ่วได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีประวัติเป็นนิ่วควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานเยอะๆเป็นประจำนะคะ
อ๋อ ครับครับสำคัญเลย
และสุดท้ายก็คือบางคนอาจจะแพ้ได้ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเคยมีประวัติแพ้พืชในวงเดียวกัน อย่างเช่น ผักชีหรือขึ้นฉ่าย ก็ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมาก ๆ เลย สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า เจ้าผักชีฝรั่งที่เราอาจจะมองข้ามไป คิดว่าเป็นแค่ผักโรยหน้ากลิ่นแรงๆเนี่ย จริง ๆ แล้วเออมันเหมือนเป็นขุมทรัพย์ทางชีวภาพเล็ก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะมาก ตั้งแต่ช่วยย่อย ลดความดัน ต้านอักเสบ ขับของเสีย เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่เอ่อไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ
สิ่งสำคัญที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือการกลับมาเห็นคุณค่าของวัตถุดิบพื้นบ้านรอบตัวเรานี่แหละค่ะ การผสมผสานความรู้จากภูมิปัญญาดั้งเดิม กับข้อมูลวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ มันช่วยให้เราเข้าใจ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้น ปลอดภัยขึ้นด้วยค่ะ
จริงด้วยครับ พอฟังแบบนี้แล้วอดคิดต่อไม่ได้เลยครับว่า ขนาดผักชีฝรั่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ยยังมีเรื่องราวมีศักยภาพซ่อนอยู่ขนาดนี้ แล้วมันจะมีพืชผักผลไม้สมุนไพรอื่น ๆ อีกไหมที่อยู่ใกล้ ๆ ตัวเราเนี่ยแหละ แต่ยังซ่อนพลังวิเศษอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เคยรู้หรือยังรอวันให้เราไปค้นพบอยู่ ก็น่าคิดน่าไปสำรวจต่อจริง ๆ ครับ